สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดวันพุธ ในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปของเรามาช้าไปหน่อยนะคะ ต้องขอโทษทีนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ General reading เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่ดูแล้วตรง ดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเอง ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนาะ มา ใบแรกเนาะ การงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ การงานการเงินความรัก อืม Knight of Swords Knight of Swords เป็นลักษณะของคนที่พุ่งไปข้างหน้า บุกตะลุยฝ่าฟัน ช่วงนี้เหมือนจะเจอเจอกับงานยาก หรือจะเจอกับเรื่องปัญหาที่ทำให้ต้องคิดมาก ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เนาะ อย่าวู่วาม ทำอะไรให้มีสติ ไม่อย่างนั้นจะแบบ จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้เนาะ ช่วงนี้ ช่วงนี้เหมือนแบบจะใจร้อนอะ จะใจร้อนจะวู่วาม เหมือนแบบมัน มันคุกรุ่นยังไงก็ไม่รู้อะ มันเป็นเหมือนแบบคนที่กำลังจะเดินทาง เรื่องมันมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ช่วงนี้เนาะ เดินทางไปไหนก็ขับด้วยยานพาหนะอะไรก็อย่าใจร้อนนะ มาดูกันต่อ การงานการเงินความรักของคนที่เกิดวันพุธ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ อืม ครอบครัวมีความรักมีความสุขดีเนาะ คุณกำลังจะได้ ถ้าใครทำงานที่เป็นงานประจำเนาะ เป็นงานประจำ เป็นงานบริษัท งานข้าราชการเนาะ คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เหมือนงานของคุณจะมั่นคงขึ้น คุณจะแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว งานของคุณแบบจะมั่นคง เหมือนแบบ เอ่อ หรือใครที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากทำอะไรของตนเองเนี่ย คุณจะได้มีกิจการเป็นร้านแบบเริ่มต้นเป็นร้านเล็กๆ เริ่มต้นด้วยความมั่นคงเนาะ ความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ช่วงนี้ อืม Queen of Wands เป็นลักษณะของคนที่มองไปในอนาคต มองไปข้างหน้า ในเรื่องของงานคุณจะสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณคิดอยากทำอะไร คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจ เป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่า มุ่งมั่น เป็นลักษณะของคนที่ อ่า มีอัธยาศัยดี friendly น่ารัก เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ งานคุณจะดี อู้ นี่ไง งานดีจริงๆด้วยเนี่ย งานประสบความสำเร็จอย่างมากเลยอะ คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ งานดี อุปสรรคต่างๆจะคลี่คลายเนาะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นในเรื่องของงานเนี่ย ไพ่ไม้ ไพ่ไม้มาทั้งนั้นเลย ไม้หมายถึงงาน หมายถึงอนาคตในเรื่องของงานของเรา คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เนี่ย ใครบางคนกำลังจะถูกขอแต่งงานด้วยนะ คุณกำลังจะได้มีเป็นลักษณะของการมีครอบครัว การมีได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอะ อืม ดูอีกใบสิ อืม ใครที่รอข่าวสาร ข้อมูลในเรื่องของงาน คุณกำลังจะได้รับ ใครที่อยากได้หุ้นส่วน ผู้ร่วมหุ้น ผู้ร่วมทุน คุณจะได้ ใครที่กำลังรองานที่แบบ อ่า มาจากการติดต่อทางไกล ต่างประเทศ ต่างชาติ คุณก็จะได้ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เดินทางด้วยนะ เนี่ย มีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทาง อาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้ ดูกันต่อนะ เดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือในเรื่องของการศึกษาต่อก็ได้นะคะ การงาน การเงิน ความรักของคนที่เกิดวันพุธ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นยังไงอีก ดูซิ อืม ข้อมีคนกำลังจะส่งข้อมูลสิ่งดีๆ หรือมาเริ่มต้นที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มีพูดคุยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ เนี่ย ไพ่เพจ เพจออฟคัพ มันจะเป็นลักษณะของ ถ้าเป็นในเรื่องของงาน งานจะราบรื่น ราบรื่นขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก เหมือนคนจะมีคนที่อายุน้อยกว่ามาหยิบยื่น ทำความรู้จักอะ เออ ทำความรู้จักกับคุณ เริ่มต้นพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณเนาะ หรือใครที่รอข่าวสารข้อมูลใดอยู่เนาะ คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้ มันเหมือน เหมือนเป็นลักษณะของข่าวดีอะ เออ ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามา หรือในช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่อง ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร หรือให้วางแผนในเรื่องของการเงินในอนาคตที่ดีเนาะ หรือคุณอาจจะมีโชค มีโชคที่มาจากเด็กก็ได้นะ มีได้โชคได้ลาภที่มาจากเด็กอะ ลูกหลานอะไรประมาณเนี้ย อืม Justice Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลเนาะ ช่วงนี้ถ้าใครที่รอเรื่องงาน คุณเหมือนจะได้ละ เขาเรียกว่าอะไร ไปเซ็นสัญญา สัญญาว่าจ้าง งานใหม่ โครงการใหม่ที่คุณจะได้รับได้ทำเนี่ย คุณกำลังจะได้แบบว่า ได้เริ่มต้นไปเซ็นสัญญา มันเป็นลักษณะของการอนุมัติ เซ็นสัญญา หรือไม่ก็ถ้าใครมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย คุณจะได้รับความยุติธรรมเนาะ หรือถ้าใครที่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ คนที่จะเข้ามาเริ่มต้นพูดคุยสานสัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้ เขาเป็นคนที่เป็นลักษณะของคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความ จะ เขาเรียกว่า มีความซื่อสัตย์ มีความละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ คนที่จะเข้ามาคุยกับคุณในช่วงนี้นะ อืม Seven of Pentacles ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน เหมือนช่วงนี้คุณกำลังหยุดรอดูอยู่ มันเป็นลักษณะของการนิ่งพัก กำลังรอดูอยู่ว่าผลกำไรที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย มันจะ กลับมาในลักษณะของเม็ดเงินประมาณเท่าไหร่เนาะ อืม Four of Four of Cups ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เดิมๆ อาจจะมีใครบางคนที่กำลังแบบว่า เอ่อ หยุดนิ่ง พัก รอ หรือเบื่อเซ็งนอย อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่นิ่งๆ เนาะ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครในช่วงนี้ หรือกำลังอยู่ในช่วงของการใช้ความคิดก็ได้ มีใครบางคนอาจจะ อืม ความรักเก่ากำลังจะกลับมาอีกต่างหาก <chuckles> Six Six of Six of Cups เนาะ Six of Cups เป็นลักษณะของเพื่อนเก่า เพื่อน เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียน คนเดิม รักเก่าหวนคืน หรือไม่ก็ได้รับการติดต่อมาจากเพื่อนเก่าๆ คนที่เคยอยู่ข้างบ้านเดิม คนที่เคยเรียนด้วยกัน คนที่เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่ว่าเหมือนแบบจบดีเนาะ เหมือนกับเขากำลังจะหวนกลับมา อีกครั้งหนึ่งอะ อืม หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือ จากครอบครัว หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการได้กลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ เออ หรือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าทำงานกิจการการค้าที่คุณอยากทำเนี่ยนะ งานที่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็จะค้าขายดี มันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเด็ก ค้าขายเสื้อผ้าเด็ก ของเล่นเด็ก กิจกรรมที่เกี่ยวกับเด็กๆเนี่ย คุณจะทำมันได้ดีเนาะ จะทำมันให้ออกมาเป็นเงินเนาะ โอเคนะคะ คนที่เกิดวันพุธเราอ่านให้ประมาณนี้ วันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณมากทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Magic Tarot by Kitty ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอในการอ่านคลิปและทำไพ่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ